เรื่องเล่าหลวงปู่ปาน เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อี พี หนึ่ง การตายครั้งที่หนึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำในวัยเด็ก ปกติหลวงปู่ปานจะเรียกว่าไอ้ลิงดำ ได้ตายเมื่ออายุ สิบสอง ปีด้วยโรคอหิวาตกโรค หรือโรคลมพิษ เหมือนมีพิษงูกำลังระบาด ตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า นักเลงสุราพากันมาพร่าหอยขมกินกับเหล้า น้องลิงดำก็กินด้วยเนื้อมันอร่อยมาก กินอิ่มเต็มอัตราศึก เมื่ออิ่มแล้วก็ออกไปวิ่งเล่นไม่มีอะไรแสดงว่าท้องจะเสียเลย เมื่อวันรุ่งขึ้น ตอนเช้าประมาณเก้านาฬิกา ก็เริ่มปวดท้อง แล้วท้องก็ถ่าย เมื่อถ่ายครั้งแรก ท่านแม่ให้ใช้คนไปตามท่านลุง มาฉีดยาให้ เมื่อท่านลุงมาถึงท่านก็ฉีดยาให้หนึ่งเข็มและให้กินยา แล้วท่านแม่ก็หยิบพระพุทธรูปองค์ที่ฉันรักมากที่สุด มาวางไว้ทางขวามือ พอมองเห็นถนัด ท่านจุดธูปที่มีกลิ่นหอม น่าจะเป็นธูปแขก กลิ่นหอมชื่นใจจริงๆ แล้วท่านก็ให้ภาวนาว่าพุทโธนะลูก ภาวนาไว้จำรูปพระให้ติดตา พระจะช่วยให้ลูกหายเร็วๆ โดยปกติก่อนนอนท่านแม่จะให้ตั้งนะโมสามจบแล้วพูดว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วภาวนาว่า พุทโธสามครั้ง มาตอนนี้ท่านให้ภาวนาพุทโธรักษาโรค เมื่อท่านแม่สั่ง ฉันก็ภาวนา ฉันอยากหาย มันทรมานเหลือเกิน ฉันมองดูพระองค์ที่ฉันรัก ฉันรักท่านมาก สีทองเหลืองอร่าม หน้าตาก็ยิ้มสวย กลิ่นธูปก็หอมตลบ ฉันสบายใจ เมื่อหลับตา ฉันเห็นภาพพระลอยที่หน้าฉัน ใจฉันเพลิดเพลินกับความสวยงามกับภาพพระ เลยลืมความเจ็บปวดเสียสิ้น มันไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลย เวลาผ่านไปประมาณเก้านาฬิกาเศษ ฉันลืมตามองดูคนที่มา และภาพต่างๆ สายตามันเห็นสั้นเข้าทุกทีทุกที ชั่วเวลาสองสามนาทีฉันมองไม่เห็นพระที่ฉันรัก ฉันจึงหลับตาเสีย เมื่อเด็กชายอายุสิบสองขวบมองพระพุทธรูปไปมา กลายเป็นคนสองคน คนหนึ่งไปอยู่ข้างๆคนเดิม อีกคนสวยกว่ามาก เนื้อตัวใสเหมือนแก้ว เป็นสีทองทั้งตัวบนหัวมีชฎาทองประดับแก้ว พอลองขยับตัวมันคล่องแคล่วและเบาผิดปกติ การเคลื่อนไหวสะดวกมาก ต่อมาเด็กชายอยากออกไปเดินเล่นหลังบ้าน เพราะที่นั่นเย็นสบายดี จึงไปลาท่านแม่ เอามือไปจับท่านแม่ ท่านลุงและคนอื่นๆที่มาเยี่ยมแต่ไม่มีใครสนใจ จึงถือโอกาสลงบันไดบ้านไปยืนข้างทาง ผ่านหลังบ้านรู้สึกสบายใจมาก ขณะที่อยู่หลังบ้านได้ยินเสียงคนร้องไห้มาจากข้างบนบ้าน รู้สึกแปลกใจ เอ๊ะ เขาร้องทำไมกัน ไม่มีใครตายสักหน่อย เมื่อยืนอยู่หลังบ้านสักครู่หนึ่งเห็นคนเดินมาจากทางทิศใต้เป็นแถวยาวเหยียด ฉันคอยอยู่ข้างทางคิดในใจว่า พวกนี้เขาจะไปไหนกัน เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้เห็นชายสี่คนคุมคนมา คนสี่คนนุ่งผ้าเขียวเหมือนกันตัวสูงใหญ่มาก พวกที่เดินตามหัวแค่เอวเขาเท่านั้นเองชายสี่คนคนหนึ่งนำหน้ามีสมุดข่อยในมือ สองคนเดินขนาบข้าง คนที่สี่เดินท้ายแสดงว่าควบคุมการหนี เมื่อหัวหน้าใหญ่มาหาฉัน ฉันเข้าไปยกมือไหว้ถามเขาว่า ลุงจะไปไหนกันครับ เขามองหน้าฉันแล้วเขาก็เปิดสมุดข่อย เขาบอกว่า หนูชื่อเธอไม่มีในบัญชีเข้าบ้านเถิดหลาน เดี๋ยวแม่จะบ่น แล้วเขาก็จูงขึ้นเขามาแล้วเขาก็จูงมือฉันมาที่บันไดเขากลับไปนำขบวน ฉันแปลกใจเรื่องอะไรที่แกจะมาบังคับเรา ต้องถามเอาความจริงให้ได้ จึงเดินตามแกออกไป เห็นคนที่ผ่านหน้าเป็นคนที่เคยรู้จักกันหลายคน ทราบว่าเขาตายไปแล้วหลายวัน แล้วก็เลยสงสัยว่าเมื่อเขาตายไปแล้ว เขามาเดินได้อยู่อย่างไรกัน แต่ไม่มีใครสนใจดีล่ะ พวกแกปกปิดฉัน ฉันก็มีมือมีเท้า ฉันจะต้องรู้ว่าพวกแกเดินทางไปไหนกัน ฉันก็สะกดรอยตามเขาไป เดินไปทางทิศเหนือไปได้ไม่ไกลนัก ก็เข้าป่าไผ่มีทางเล็กๆเดินเลี้ยวลดคดเคี้ยวไปตามทางและมีเขาต่ำๆขวางทางเป็นระยะระยะ ข้ามเขาลงไปประมาณสิบลูก ในที่สุด ก็ถึงเขาใหญ่และสูงมาก มันยาวเพียงไรไม่ทราบด้วยมันยาวมากสูงมากอีกด้วย หัวหน้าเขาขึ้นไปเมื่อถึงยอดเขากลางบัญชีออกตรวจ คนเมื่อถึงคนสุดท้ายเขาบอกว่าครบพอดี ฉันโผล่ขึ้นไปทั้งสี่คนรู้สึกว่ามีอาการตกใจ แกถามว่าพ่อหนู มาทำไมก็ ก็ได้แต่บอกแกว่าเมื่อผมถามลุงว่าลุงไปไหน ลุงไม่ตอบผม ผมก็ต้องตามมาดูให้หายสงสัย แกฟังแล้วก็พากันหัวเราะด้วยตัวแกดำมาก แกพากันบอกว่า ลงไปรับพวกนั้นมา ส่งนรก จะว่าเร็วก็ไม่เชิงนะ คนที่ลงนรกเนี่ย มีเกียรติขนาดเทวดามารับมันไม่เลวจริงๆ ใครอยากไปบ้างก็เชิญ ตามสบาย แต่ลูกแกะไม่ขอร่วมทางไปด้วย ทางแกว่าคนที่มาส่งนรกเขาทำความผิดอะไร แกบอกว่าคนพวกนี้เคยถูกลงนรกลงโทษในนรกมาแล้ว เมื่อหมดอายุโทษก็ให้ไปเกิดทำความดี กับทำตนเลวทรามไม่เคารพศีลธรรมขาดความเมตตาปราณีเมื่อทำชั่วอีก เขาก็นำมาลงโทษอีก ว่าแล้วแกก็ชี้ให้ดูทางทิศเหนือ ต้องลงเขาไปก่อนถึงจะถึงแผ่นดินใหม่ นรกไม่ได้อยู่ใต้ดินตามที่คิดหรือพูดกัน มีพิภพต่างหาก จากมนุษย์มองไปเห็นที่ที่ทั้งทีที่มีอาคารสามหลัง มีคนอยู่ทางซ้าย จากที่มองลงไปมีคนยืนอยู่หลายพันคน มีคนตัวโตๆ อย่างตะลุงเยอะแยะ ยืนถือหอกหน้าตาทะมึงทึง แสดงว่าควบคุมคนพวกนั้นอยู่มากมาย อาคารในจำนวนสามหลัง หลังกลางและลึกเข้าไปเป็นหลังใหญ่ที่สุด มีคนเข้าออกไม่ขาดสาย คนเข้ามีพวกโตๆเดินนำเข้าไปทีละกลุ่ม แกชี้ไปทางคนที่ยืนอยู่ที่มีจำนวนหลายพันคน แกบอกว่าทุกคนที่คอยอยู่คอยตัดสินของพญายม มราชพวกที่เขา พวกที่เข้าไปจะถูกพญายมเรียกตัวและชำระโทษตามความผิด พวกที่ออกมาจะเดินไปทางทิศตะวันออกนั้น พญายมได้ชำระคดีแล้ว นายนิริยบาลแปลว่าผู้รักษากฎหมายเมืองนรกก็จะนำไปลงโทษตามโทษานุโทษที่พวกเขาทำไว้ พูดแล้วแกก็ชี้มือไปยังทิศตะวันตก ตะวันออกเห็นทุ่งกว้างหาที่สุดไม่ได้ มีแสงไฟพุ่งขึ้นสูงบริเวณแสงไฟก็ไกลแสนไกล ไม่รู้ว่าที่สุดของบริเวณนั้นอยู่ตรงไหน แกบอกว่าตรงนั้นแหละเรียกว่านรก ถามแกว่าเขาลงนรกนั้นเขาทำอะไรบ้าง แกบอกว่าต้องโทษเหมือนกันหมด คือถูกไฟเผาเหมือนกัน แต่ความร้อนของไฟไม่เท่ากัน คนที่ทำความชั่วมาก ไฟมีความร้อนมากกว่าคนที่ทำความชั่วน้อย นอกจากไฟยังมีประหารด้วยอาวุธ แต่ทว่า พวกนี้ไม่มีการตาย ต้องเจ็บ ต้องร้อนตลอดเวลาเป็นการลงโทษ เพื่อให้เข็ดหลาบ เมื่อแกบรรยายตามเรื่องของแกแล้วก็ขออนุญาตลงไปดู พวกแกทุกคนก็แสดงอาการเดือดร้อนมากพร้อมกับบอกว่าไม่ได้ หลานชายอย่าลงไป ถ้าหลานลงไปลุงทั้งสี่คนจะถูกลงโทษอย่างหนัก ถามว่าเพราะอะไรลุง จึงจะถูกลงโทษ แกบอกว่าเพราะกฎเมืองนี้มีอยู่ว่า คนที่จะตายออกจากร่างก่อนที่จะตายถ้าภาวนาพุทโธหรืออรหัง คนประเภทนี้ถ้าลุงเข้าไปในแดนนรก พญายมมาจะลงโทษ ลุงทั้งสี่คนอย่างหนัก เมื่อออกปากอยากดูการลงโทษแกบอกว่าได้ แกถามว่าอยากดูนรกขุมไหน ถามแกว่ามีนรกมีกี่ขุม แกตอบว่าขุมใหญ่มีแปดขุม นรกบริวารมีอีกขุมละสิบหกขุม ยมโลกีนรกมีอีกสิบขุม บอกแกว่าอยากดูนรกขุมใหญ่หนึ่งขุม จะได้ทราบว่าเขาทำอย่างไร แกชี้มือบอกว่านรกขุมที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ พอแกชี้ก็เห็นชัดเหมือนกับอยู่ตรงที่ปากขุม สภาพในนรกกลุ่มนี้ไม่มีอะไรน่าสนุกเลย คนลงไปนอนอยู่ในทะเลเพลิงสูงกว่าหัวหลายเท่า มีอาวุธนานาชนิดสับฟันตลอดเวลา เสียงร้องระงมไปหมด ไฟก็ไหม้ อาวุธก็ประหาร ตายก็ไม่ตาย ขนาดถูกหอกสามสี่เล่มแทงทะลุพรุนไปหมด ไฟก็เผาก็ไม่มีใครตาย ถูกฟันตัวขาดมันก็กลับติดกันทันที ไม่รู้จักตาย ดูแล้วก็สลดใจ ชมพอเห็นพอที่จะคุยกับนักปราชญ์ประเภทที่ดีแต่สอนชาวบ้านได้นิดหน่อย ตาหัวหน้าหมู่ก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว ทางมนุษย์เกือบสว่างแล้วหลานต้องรีบกลับ แกบอกให้กลับก็เกิดจำทางเดิมไม่ได้ ตาลุงจึงให้คนที่คุมท้ายแถวมาส่ง แกคงโมโหที่ทำให้แกลำบาก แกก็จับขาสองข้างเอาตัวเหวี่ยงขึ้นบ่าแกแล้วแกก็พาแบกวิ่งขึ้นเขาลงเขา พอมาถึงหน้าบ้านเห็นประตูบ้าน แกก็เสือกหัวเข้าประตูบ้านพร้อมกับด่าว่า เอ้า ไอ้ห่า เอ้ย เอาเข้าไป เลือกเสือกตามไปทำไมก็ไม่รู้พากูลำบากด้วย แล้วแกก็หายไป พอตาลุงเสือกหัวเข้าไปในประตูบ้านก็มีความรู้สึกทางร่างกาย ลืมตาขึ้นเห็นคนเต็มบ้าน รู้สึกกระหายน้ำจัด เห็นพ่อหนุ่มคนหนึ่งอายุเกือบสามสิบปีมานั่งอยู่ข้างๆ ได้ออกปากขออีกครั้งว่านะครับ ขอน้ำผมสักขันเถอะครับ พอแกได้ยินเข้าเท่านั้น แทนที่จะไปหาน้ำให้ แกกระโดดสูงข้ามตัวไปสักหนึ่งวา แกร้องเสียงหลงดังว่า ผีหลอก เมื่อทุกคนได้ยินทิดหัวเหม่งขี้ขลาดเกินคนร้องว่าผีหลอก ทุกคนก็เข้าใจว่าฟื้นแล้ว เมื่อหลังตายไม่นาน พระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษ ได้ฌานสมาบัติท่านมา ท่านมีศักดิ์เป็นลุงท่านห้ามทุกคนทำกิจกรรมทุกอย่าง แก่ร่างกายท่านบอกให้ปล่อยไว้ตามนั้น เด็กจะฟื้นคืนชีพก่อนสว่าง คนที่อยู่กันเต็มบ้าน คืนนั้นเขาอยากเห็นการฟื้น ต่างก็ล้อมวงเข้ามาตามธรรมเนียมของไทยมุง ท่านลุงเป็นพระที่มีคำสั่งให้คนเอาน้ำสะอาดสมัยนั้นเป็นน้ำฝนสะอาดอันดับหนึ่งเอามาให้หนึ่งขันใหญ่ ฉันก็กินเสียจนหมดขัน อาการป่วยที่เป็นเมื่อก่อนตายไม่มีปรากฏเลย ไม่ทราบว่ามันหายไปทางไหนร่างกายสบาย ทุกคนต่างก็สนใจเรื่องที่ไปพบมาต่างก็ถามท่านแม่ว่าเรียนมาจากไหน ท่านแม่ก็ตอบว่าเรียนมาจากหลวงพ่อปาน วันนั้นท่านแม่เองก็ต้องบรรยายเรื่องภาวนาเสียจนเหนื่อย เมื่อฟื้นแล้วความชินของอารมณ์กับความมั่นใจในพระพุทธคุณทุกวัน ฉันอยากเห็นพระองค์นั้นเพื่อก็เป็นเรื่องแปลกเมื่อฉัน อยากเห็นข่าวอะไรเป็นเห็นชัดทุกอย่าง และการไปนรกฉันไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร อยากไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ทุกที ฉันไม่รู้ว่าการเข้าฌานเขาทำกันอย่างไร เพราะอยากไปนรก ฉันจำได้ว่าก่อนเห็นนรก ฉันเห็นพระองค์นั้นก่อน แล้วฉันก็กลายเป็นคนมีสองตัว แล้วฉันก็ไปนรกได้